สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีก็เช้าวันใหม่ คิดอะไรไม่ออกวันนี้เมนูนี้อาจารย์เนาะ
เช้าวันนี้
อาจารย์ไปไหน
กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน
อาจารย์ไปไหนมั่วพี่น้องเอ้ย คิดอะไรไม่ออกวันนี้สาวสารเลยจัดเนี่ยนี่สาวสารนี่เรียกว่าอย่างนี้
พูดถึงเป็นเมนูที่ง่ายสำหรับ คนมาทำงานอยู่ต่างประเทศเลยเนาะ
อืม
กุ้งลวก
ปิ้งกุ้งกุ้งลวกกุ้งปิ้งกับเครื่องนี่ครับหม้อ
กุ้งอบ
เออ
หม้ออบลมร้อนอบ
เจ็ดพันนะสาวสารซื้อไว้เนาะ
แม่นแล้วเจ็ดพัน อบปลาหมึกจ้ะ
กับ อบกุ้งแล้วสาวสารนี่
อืม แต่กุ้งนี่อบกระทะ
มัน มันไม่ได้ปิ้งมีเครื่องเตาถ่านนะสาวเนาะ
อืมอืม
โอ้กับผักกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มหวานนะสาวสาร
เปรี้ยวหวานธรรมดาเนี่ยแหละ
เปรี้ยวหวานป๊าด วันนี้กินข้าวสวยนะครับวันนี้
ธัญพืชด้วย
ธัญพืช ให้เราชิมหน่อย
ชิมเลย
อร่อยบ่
บ่รู้แล้ว
หนวดคือติดกันแท้
บ่ทันได้ บ่ทันได้ชิมอยู่
อืม อืม
ได้บ่
อืมอร่อย อือหือ เหมือนนะครับปลาหมึกปิ้งเลยสาวๆเลย กับปิ้งเนื้อเนาะ
ปิ้งแหละ
ชิมน้ำจิ้มสาวๆนะ อืม ครับ น้องครับ วางวาง
มาจ้ะทุกคนมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อครับมาเด้อ
มากินข้าวด้วยกัน ถ้าเป็นครอบครัวอื่นเนาะ เพิ่นก็จะกินปลาหมึกกับกุ้งกับผักกับน้ำจิ้มนี่ก็จะอิ่มแล้วเด้
อืม
แต่บ่าวเหนือสาวอีสานกินข้าวพร้อม
โอ้หวานหวานแซ่บแซ่บสาวๆ
<laughs> แซ่บก็กินเยอะ
มาเด้อครับมาเด้อพี่น้อย
ๆ มาจ้ะทุกคน
น้ำจิ้มสาวๆก็อร่อยอร่อยสาวๆใส่อย่างมันถึงหวานต้มลำแพะ
ใน
ตาลปี๊บดิ
เพิ่มตาลปี๊บ
โอ้แค่นี้ก็อร่อยพี่น้องเอ้ยนี่แหละอาหารสดเหมือนอาหารบนสวรรค์เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย อืมครับ ปลาหมึกหวานหวาน
แล้วปลาหมึก อันนี้เพิ่นเอิ้นปลาหมึกหยัง ปลาหมึกกระดอง
ปลาหมึกนวดกันอ่ะผมจักอะ
มันจะแพงนิดนึงจ้ะ ถ้าพูดถึงว่ากินอาหารทะเลเนี่ย กินง่ายทำง่ายไม่ต้องแช่น้ำไว้ก่อนไม่ต้องเอาดินออกเหมือนหอยทั่วๆไปสาวอีสานว่า กุ้งนี่แหละง่ายสุดแล้ว
เนาะ
เนาะ <laughs> กินตอนไหนก็ได้ด้วยจ้ะกุ้งอ่ะ
เป็นดู
เอาออกมาจ้องช่องฟิตอบแป๊บเดียวจ้ะ ง่าย แต่บางคนก็จะบ่ชอบกินก็มีเนาะ
อย่างกุ้ง
อืม
แต่ครอบครัวบ่าวเหนือสาวอีสานกับสาวอีสานนี่ถือว่าชอบเลย
ชอบ
กุ้งเกือบจะบ่ขาดตู้เลยถ้าพี่น้องเห็นแต่ที่ตามคลิปมานะบางครั้งก็มาแกะเบือกเลยสาวอีสานเนาะ
อืม กุ้งอยู่ในเกาหลีนี่มันบ่แพงจ้ะ
อืม
กล่องหนึ่งก็แค่หกร้อย
โอ้ย
กล่องหนึ่งสองกิโลกว่าจ้ะ
สองกิโล
อืม หกร้อยจ้ะ มันบ่แพง
เนี่ยกุ้งไส้เนี่ยเนาะ
อืม
พี่น้องครับกุ้งไส้นี่ละร้อยกับร้อยตัวพอดีละ
อืม
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวไม่เป็นไรทำ
อืม เขาเขียนไว้ข้างกล่องนะ
อืมบริหกร้อยหรือห้าร้อยกว่าเป็นเงินไทยนะครับ
อืม ห้าร้อยกว่าบาทจ้ะ
ห้าร้อยกว่าบาทถ้าไม่กินข้าวกลัวไม่อยู่ท้อง
<chuckles> แม่นแล้ว
เพราะบางเดือนการกลัวได้หากินอีก
ย้านบ่อิ่ม มีแต่คนผอมๆเด้
อืมเห็นเล็กๆน้อยๆน้อยเดียวกันเนี่ยเนื้อหวานหวาน
อืม แซ่บมันสดดีอยู่
เจ็ดพันประมาณหกตัวเป็นปะ
อืม ก็ตัวละพันวอนนี่แหละ
อืมอืม
ประมาณนี้ ตกตัวละยี่สิบห้าบาท
อืมยี่สิบห้าบาท
อืม พูดถึงก็บ่แพงหรอกจ้ะ พอซื้อกินอยู่ นานๆเราก็กินครั้ง อ้ายบ่ขี้ปลาหมึก
อืม
อ้ายบ่เอาปลาหมึก
เนี่ยเอามากินอยู่ป่ะไม่กินอยู่ป่ะ
เมนูปลาหมึกย่างอะ ตามตลาดนัดตามอย่างเนี้ย ปรากฏว่าแซ่บหลายเนาะ
ปลาหมึกเนี่ย
<chuckles>
แม่นอยู่
บ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ย ตอนอยู่ไทยจะใช้ไปตลาดนัดคลองถมหรือตลาดนัดทั่วไปนี่ อันดับแรกที่ต้องซื้อเลยคือปลาหมึกย่าง กินยามใดปรากฏว่าแซ่บยามนั้น
สาวซานค่อยใช้มือแกะครับ ที่สาวซานสาวซานสาวเฮียสาวซานกินแบบเป็นตัวเลยนะสงสัยแต่อยากใช้มือแกะอืม
กินเลย
บูแซ่บแซ่บสาวซานกุ้งไปเลยน้องก็สั่งสั่งของเลยมั้ยเนาะ
อืม สงสัย
อืม เอา เพื่อนสั่ง
กินอันแฮมๆนี่ก่อน
นั่น
แต่
ใช่เต่าหม้อ
อบลมควัน
ถ้าเป็นบ้านเขาก็มีอยู่เรียกว่าหม้อของสาวสารนี่
เนี่ย มาอบลมควัน
หม้ออบ เออหม้ออบลมควัน ใส่อบเนี่ยครับ
เดี๋ยวนี้ หม้ออบลมควันจะตกกระป๋องไปแล้วเดี๋ยวนี้หม้อทอดไร้มันขึ้นมาแล้ว <laughs> เมื่อก่อนหม้ออบลมควันมาเนาะ
เมียพ่อบ้านเนื้อใช่มันเป็น มาถอดได้มัน เป่าไฟสองร้อยทอดเนื้อหมูยี่สิบนาที
อบหมูไหม้หมดเลย
ไม่ดำหมดเลยครับ อืม ปลาหมึกนี่ ถ้ารสชาติเป็นแบบนี้เนี่ยถือว่า คุ้มค่าเลย เจ็ดพันถือว่ามันได้น้อยแบบนี้นะครับ บอกกันเลยว่าโอ้
<laughs> ไม่สดอยู่
เนื้อเออเนื้อนุ่มๆแล้วก็ หวานสดเลย
ผักอะ ซื้อมาตั้งแต่วันไปตลาดวันนั้นที่คนเยอะๆอะ น้ำมันจะหมดนะยังเหลืออีก
อ่านี่เป็นอาทิตย์ด้วยสาวสารเนาะ
<laughs> เป็นเงินไทยเขาจากบ้านซื้อมาเนาะสามร้อย
อืมของมากกว่า
อืม เราต้องเราต้องเลือกกินใน ราคาที่มันเรากินได้เนาะ
ที่เราแตะต้องได้
อืมเราแตะต้องได้จ้ะเราบ่ต้องไปกินของแพงแต่ได้กินทุกอย่างตามที่ตัวเองอยากกินจ้ะ
เงินดู
บ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยอยู่ในเกาหลีเนี่ยอยากกินหยังก็ได้กินทุกอย่างจ้ะ
แต่เลือกที่จะกินครับ
อืมแต่เลือกที่จะกิน อย่างกุ้งน่ะมันก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กราคาถูกราคาแพง ราคาแพงนี่บ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่ค่อยซื้อกินหรอกจ้ะจะซื้อที่ประมาณกินแล้วก็อิ่มมีแฮงสู้ใหม่นั่นก็พอ
อืมอืม ไม่รู้ พุ่นละกลับไปบ้านแล้วครับไปกินกับพ่อกับแม่ที่บ้าน
อืม บ่าวเหนือกับสาวอีสานเนี่ยโทรไปบ้านเนี่ยก็บอกพ่อแม่ทั้งสองที่อะจ้ะ อยากกินหยังก็ซื้อกินเลย เพราะว่า ถ้าเจ๊ตัวลงก็นี่ วังข้างหน้าบ่สบายเขี้ยวบ่มีกินอยากกินหยังก็กินบ่ได้เนาะอืมสาวอีสานเนี่ยบอกพ่อกับแม่สาวอีสานกับพ่อแม่บ่าวเหนือตลอดจ้ะ
กินลำบาก
อยากกินหยังก็กินไปเลย
งั้นพอก็บอกมา
อืม
แต่แกเขาเป็นคนเฒ่าเนาะ
อืม กินหยังก็บ่ค่อยแซ่บคือว่า
อืม
อาหารหลักของคนเฒ่ากินแซ่บคือปลาเนาะ
ป๋าแม่สาวอีสานกินแต่ป๋า
แม่ฉันนะกินแต่ปลาทุกมื้อเลย มันก็ดีไปอย่างเลย เนื้อปลามันมีคอเลสเตอรอลพุนเด้
อืม
บ่ต้องแกะ
โอเค
อืม เราสิกินทั้งเปลือกมันอะ กินทั้งเปลือกมันนะค่อยมีแคลเซียม
อืม หวานกุ้งก็หวาน
ที่จริงกุ้งสุกนะกินทั้งเปลือกมันก็ได้เด้เนาะแต่เราต้องเคี่ยวให้ละเอียด เพิ่นก็ยังบอกว่าอยู่น้ำกาบน้ำเปลือกมันน่ะจะมีแคลเซียมอยู่เนาะ
อืม
แม่นบ่ล่ะมันบ่คือกินดิบแต่กินดิบเราต้องแกะ
อืม
ผักกาดขาวก็หัวละแปดร้อยวอน ถูกคัก ยี่สิบบาท
โอ้ช่วงนั้นหนาว <coughs> หน้าหนาววันนี้เราไปช่วงหน้าผม
อืม น่าตัดผักกาดเนาะอืม
อืม เหรอ เพราะทางพี่ก็ไม่ให้แปลกใจเนาะ ผักกาดขาวมันจะเป็นฤดูของมันช่วงที่เปิดจะปลูกเดือนพฤศจิกาเดือนสิบ เนาะ
เพิ่นจะปลูกแค่สองถึงสามเดือนนั่นน่ะ
อืม เดือนสิบ สิบเอ็ดสิบสองปลายเดือนสิบสองเริ่มเก็บเกี่ยวกันหิมะกระตก
อืม
แล้วมันไม่ตายนะครับ
เพิ่นคนเกาหลีเขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นจะหิมะตกใส่นิดนึงยิ่งดีเพราะว่าเขาเอามาทำกิมจิ
อืม แปลกพี่น้องเลย
เพราะว่าถึงมันจะช่ำนิดนึงก็บ่เป็นหยังผักกาดสำหรับมาทำกิมจินะเพราะว่าเขาจะเอามาหมักเกลือค้างไว้เป็นคืนสองคืนสามคืนมันจะจะให้ ตัวผักกาดขาวยุบลงยังไงก็ต้องเอามาแช่น้ำเกลืออยู่ดีมันไม่ใช่ปัญหาในการที่ว่าจะช่ำหรือว่า ตัวสดว่าสดนะจ๊ะอืม
อืม อืมแม่นอยู่
ก็กินแต่กุ้งปลาหมึกบ่กินกิน
ตอนน้อยแบบนี้เข้าไปค้ำมันสาวดำ
<chuckles>
เพราะว่าปลาหมึกแห้งบ้านเขา ปลาหมึกที่มันขายแถวงานบุญงานอย่างนั้นเนาะ ตัวละสามนิ้วสี่นิ้วนะ
อืม อืม
ตัวหนึ่งเท่ากินกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆ
อิ่มอ่ะ
อิ่มเลยเด้
ตัวสิบบาทนะ
ว่าเออเพราะมันหวาน
อืม บ่เพราะว่าเขาประหยัด <laughs> ฉีกนิดนึงนิดนึง
คือกินอย่างนึงเข้าคำนึง
<chuckles>
ไอ้บ่
เนาะเออโอเคเลย ตะเกียบ
เทียมไม่ได้ใส่เล่นสาวฐานเนี่ย ใส่แต่มือ อืม อืม
ช่วงเนี้ยเขตที่บ้านเนี่ยสายสารอยู่เนี่ย บ่หนาวดิ
เนาะ
เนาะ
เริ่มจะหนาวครับ
อืมหิมะถ้าจะหายแล้ว บ่หนาวแล้วจะเริ่มมีแดดเริ่มมีอะไรแล้ว
สองสามวันก่อนฝนตกเนาะ
อืมสองสามวันต้องฝนตกตกสามวันเพียงกันเนาะ
อืม
พอฝนหยุดแดดมาเลยจ้ะเริ่มมีแสงสว่างมาแล้ว เหมือนกับว่าหน้าหนาวความหนาวจะลดลงแล้ว ทิ้งให้กินเนาะไม่ต้องกินหรอก
อืม ถ้ากินแต่มันก็จะเฟ้อ
เนี่ย
เป็นภาษากลางก็จะว่า เลี่ยนเนาะ ไม่มาครับ กินข้าวข้าวสวยอร่อยเลยพี่น้อง ดวนหิวข้าวกับลูก อร่อย
ทุกวันเนี่ยบ้านเขา ช่วงนี้ก็ดีหน่อยเนาะ
อืม
มีใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนาะ
อืม
ซื้ออย่างก็ได้จ่ายครึ่งหนึ่งหมดเลยเนาะก็ดี มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปแต่ส่วนนี้เขามีสิทธิ์ใช้คนละครึ่งเขาก็ยังดีได้กับเขาเขาบ้านเขาครอบครัวเนาะ
อืม
ก็ยังดี
แม่บ่าวเหนือไม่ชื่อเนาะ
ที่สาวอีสานหยิบมาพูดเรื่องนี้จะมีน้องคนนึงคอมเมนต์มาถามสาวอีสานว่า บ่น้องน้องหรือพี่กับฮู้เนาะ
อืม
อยู่ที่เกาหลีมีใช้สิทธิ์คนละครึ่งไหมว่าซั่น ไม่มีจ้ะ ทางเกาหลีไม่มีใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แต่จะมีช่วยเงินเยียวยาเหมือนบ้านเฮา จะบ่ได้สมัครแย่งกันสมัครเหมือนประเทศไทยจ้ะสำหรับประชาชนคนเกาหลี ทางรัฐบาลเกาหลีจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ทุกคนเลยเนาะ ทุกคนทุกครอบครัวเลยจ้ะ
อันนี้เฉพาะ ประชากรเกาหลีนะครับ
เออเฉพาะประชาชนของเกาหลีจริงๆเลย
คนต่างชาติไม่ได้
อืม สำหรับต่างชาติที่มีสัญชาติก็ได้อยู่แต่สัญชาติตาม
อืม
สามีตามลูกสัญชาติเกาหลีแล้วนะจะได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีคนละครึ่งแบบประเทศไทยจ้ะ แต่ละประเทศก็จะเยียวยาแตกต่างกันออกไปเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม ประเทศไทยเขาได้ลงทะเบียนดิ
ประเทศไทยเขาต้องได้ลงทะเบียนแล้วก็บ่ได้ทุกคนเนาะ แต่เกาหลีเนี่ยจ้ะเขาให้
ให้ทุกคนเลย
ให้ทุกคนเลย แล้วก็บ่ได้สมัครจ้ะ ทางรัฐบาลเขาจะจัดการเอง
โอ้เต็มหน้าเลยจากสารเลย
ก็พูดถึงมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนของแต่ละประเทศแล้วจ้ะ บ่ได้บอกว่าประเทศไทยบ่ดีเกาหลีดี สาวอีสานก็บ่ได้ว่าแบบนั้นจ้ะ
อืม
มันก็มีทั้งดีและร้าย ดีและไม่ดีเหมือนกัน แต่เกาหลีเนี่ยจะได้เสียภาษีแพงเลยจ้ะ หากขนาดบ้านเหนือสาวอีสานไปซื้อของซูเปอร์เนี่ยจ้ะ ก็ต้องจ่ายภาษีให้ค่าสินค้าอีกพุ่นเด้ แล้วก็เฮาก็บ่สามารถเรียกคืนได้แม่นบ่ล่ะตรงเนี้ย ภาษีร้านอาหารเนี่ยจะแพงคัก
อืม อร่อยแซ่บ หมดเวลาพี่น้องเลยไปคลิปก่อนจากลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ จะทำได้เบิ่งต้องเลยแล้วมันหนึ่งจะไปเอาเข้าอยู่อะไรนะ ว่า
เอาเข้า
อืม เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปเมนูนี่ก็ง่ายๆพี่น้องเลย
อืม
กุ้งมาลวกกุ้งมาอย่างบอบ
พี่ๆน้องๆก็คือกันจะหิวข้าวบ่ฮู้วันนี้จะกินอะไรดี
อืม ไม่รู้
ลวกอบกุ้งจ้ะ กับตำน้ำพริก
อืม
ซีฟู้ดเปรี้ยวหวานซื่อๆเนี่ยแล้วได้เลยกินกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยก็ได้คือกันจ้ะ
แม่นอยู่ อร่อยอร่อย
อืม
อืมติดตามคลิปหน้านะครับลาไปก่อนครับเจอกัน
อืม ดูแลสุขภาพกันทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม